เขาจะรับไหมนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้หนุ่ม
ฮะ ฮะ
ไอ้หนุ่ม
ฮะ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนน่ารักของกู
ว่าไงครับผมขนน้ำมนต์ของผม
เป็นยังไง เออเป็นยังไงบ้างไอ้หนุ่ม
ผม ผม ผมกำลัง ละลายกับงาน
ไม่ได้ละลายกับใจโฮคุหรอกเหรอ
เออ ก็ เหลวเป็นน้ำอยู่นิดหน่อยแบบปิ่มปิ่ม
แค่ปิ่มปิ่มไม่หรอ
เอ้ยก็แบบเงือแบบเออคุณเหลือเหลือเหลือตัวให้ผมนิดนึง ถ้าผมละลายเพราะคุณผมจะผมจะกลายเป็นน้ำแล้วผมจะระเหย
เฮ้ยโอ้ช่วงนี้มันก็ร้อนนะเนาะ
ใช่
เราต้องไม่ปล่อยให้เราระเหยเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะยัดนายเข้าตู้เย็น
ผม ใช่ผมไม่อยากระเหย ขอบคุณนะแอร์ห้องเราพังพอดีเลย
นายโอ้โห มาพังอะไรตอนนี้วันนี้ฮะเดี๋ยวก่อนแล้วนายทำไงอะ
เราก็เปิดพัดลม
มีหน้าแหละเสียงแบบเสียงเหมือนนายอยู่ในแบบว่า แบบอะไรนะไซต์ก่อสร้างเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าไม่เคยโทรหานายแล้วเสียงดังเบอร์นี้ไงแบบน้อยมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ก็เออแต่ก็ใช่แต่ก็เปิดไปเถอะเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายตาลนะเราไม่อยากให้นายละลายหายไป
เออใช่ใช่
จากเรา
แค่นายหล่อมากขนาดนี้เราก็ตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยบ้าบอยหนุ่มหน้ามนคนน่ารัก อะไรของนาย
ผมผมมนเหมือนหมอนทองไหม หรือชะนีที่คุณชอบกินก็ได้หรือพวงมณี
หั ว นาย นาย นายนี่มันจะรู้เยอะเกินไปแล้วไอ้หนุ่ม
ผมแค่แอบมาฟังเฉย
นาย เฮ้ยแสดงว่านายก็เป็นแฟนคลับของเรา
ๆใช่สิ เธอเพิ่งรู้เหรอ เราน่ะอยู่ใต้เตียงเธอทุกวันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่ากลัวแล้ว อันนี้อันนี้น่ากลัวแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราก็อยากให้นายมาอยู่ใต้เตียงเราตอนนี้นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าห้องเรามีแอร์
อ๋อ เออเราขออาศัยใต้เตียงนายคืนหนึ่ง ค่าเช่าเท่าไหร่
เราเราให้อยู่ฟรีก็ได้แลกกับการที่นายจะไม่ตายด้วย heat stroke
<laughs> ว้า
ว้ายแล้วนายทำไงอ่ะอุ้ยคุณ LUCENE ช่วยด้วย ใครก็ได้ถ้าอยู่ในนี้
ผมคือคืองี้คุณคือแอร์ผมอ่ะมันแบบเป็นน้ำหยดแบบติ่งติ่งแบบจอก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 ตุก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 อย่างเงี้ย
อ๋อ น้ำแอร์รั่วเหรอท่อรั่วดิ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าท่อรั่วหรือเปล่าแต่ว่านี่จะเป็นแบบนี้ทุกๆสามเดือนเลยคุณ
อืม
ช่างมาซ่อมกี่ทีกี่ทีก็ไม่หายคุณ
เอ๊ะ
พี่พี่ช่างเบื่อหน้าเน่แล้วอะ อารมณ์แบบว่าพอแบบเรียกพี่ช่างมาปุ๊บก็แบบเขามาว่าแบบ โอ้น้องอีกแล้วเหรอครับ ท่อแอร์รั่วบ่อยนะครับ <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ หนูคงอยากให้รั่วละค่ะพี่ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย พี่พูดเหมือนกับว่าลูลูอยากให้แอร์มันรั่วจะบ้าเหรอ คือ คือทำไมไม่บอกไปแล้วว่า จริง ๆ แล้วเออหนูเป็นคนแทะท่อเองค่ะ เพราะว่าหนูอยากเจอพี่ทุกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเกิน
เออ แล้วพี่เขาอาจจะหันมาแล้วก็บอกว่าผมไม่เล็กครับ
โอ้ย ขอเลย